ลากาซาเดซนอ e เบ้ไม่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 ไ a ่ดูดิเห็นอะไรวะแม่ให้รวมคน V I P ของัสอามัสอยู่ที่นี่ที่นี่หมดเลยคืนนี้ัสอามัสคนเผ่าทุกอย่าง แล้วซินนอมเบ้อยู่ด้วยไหมอ๋ไม่ยืนยันแต่น่าจะอยู่งั้นเราไปยึดไปจับตัวเธอไหมเราต้องการซินนอมเบ้เป็นๆก็ดีงั้นเราต้องไปเจอเขายังไงก็ให้สิ่งที่เขาต้องการข้อมูลโอ้อยากรู้ว่าเราคือใคร เข้าไปข้างในตัวบอสแล้วก็ม้วนตัวม้วนตัวหน้าหนึ่งทีเดี๋ยวผมทำเองเขาจะจัดการนายนะไม่ไม่ไม่เรามานี่เพื่อหยุดลิไซาเราต้องหยุดมันเราเอาข้อมูลไปเสนอถ้าเขาอยู่นั่นเขาจะต้องชอบแน่นอนเออฉันไปด้วยอุพันเข้าด้วยวะเดี๋ยวฉันเป็นสนไนเปร์อยู่ข้างนอกให้ โวดึงก็เอาไปโตให้มันดูแฉทของเอ่อไทโดคอมมานีเรียกลถ้าต้องการอ่ะเอาละไปติดอาวุธกันเอลซินอมเองพันหนจิกาสอนยี่สิบสองไทโดสแตนบทราบทุกอย่างเรียบร้อยพร้อม โอเคลังคาเช็คั้นสองเช็คโอกาสด้านหน้าประตูทางเข้าสองคนอะไรฮนโดเป็นไงบ้างเอเข้ามาข้างในแล้วแต่เจ้าในเข้าไปได้ยังไงวะก็ตบไม้ตบมือนิดหน่อยเอาโอเคเจอโซบละวอือไูเฮ่เอาลงมือแล้วโหลโหลโหล เจอใครก็ไม่รู้ครับอยู่ข้างหน้ามานนี้อุ้มหัวไปเราเช็คตัวละไปหวังว่าจะได้ผลนะตบตัวลากเข้าไปแล้วครับโอเคนะเอ๋ตัวเองอเลฮันโดอเลฮันโดเอออย่าเพิ่งถามว่ากูเข้ามายังไงครับ โอเคนะบอกทุกอย่างที่เขาอยากรู้ไม่งั้นนายตายแน่บอกทุกอย่างเลยเหรอวะทุกอย่างเในสิการ์สเปเชียลฟอร์สสารับจ้างไม่ได้กันฮาโดคอมบานีฟิลิปเวฟความจริงทั้งหมดแม้กระทั่งชื่อนายอะนะจ้าเอ๋เห็นหน้ามันแล้วขำตลอดเลยไอ้นี่เหรอวะใช่ครับแกชื่ออะไรวะเขาเรียกผมว่าโซฟ คนหาอะไรชื่อเหมือนสบู่ไปกันผมอยากผมอยากพบเอลซินอมเบครับก็อยากเจอบอสของเราเหรอวะที่แกมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้เพราะว่าแกมีโอกาสนะไม่งั้นหัวแกหลุดออกจากบารแน่อ้หนูออกมาจากเอลิฟเว้นนั่นซะนี่คือบ้านฉัน ไอผักวัวพอแล้วโอเคอย่าพูดห้ามพูดก่อนถามได้ครับบอกความจริงมาทั้งหมดถ้าแกโกหกฉันจะเอาแกไปเป็นอาหารหมาซะโอเคทำไรอะผมแค่ลองนิดหน่อยผมบอกแล้วไงโอ้โหหัวหน้าผมขอลองมึงลองเหรอื ก no, ็ว่าอย่าลองแป้งไอ้เวล o นลุกขึ้นมาพามันไปหาหมอซะล้วสมัดอยู่ในสงครามถ้าแกอยากชนะก็ต้องทำแบบนี้แหละโอเคโอเคก็แก๊งเรารอดไม่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะท่าอย่างนี้แหละเอสโตเบอยู่นี่ไหมไม่อะ ซินอมเบสเพอร์ซนซิการิอาเขาจะไปพบเออมือขวาของเอลซินโอมเบครับวันเรียร้ยงไม่คนละไอ้คนนอกอนั่งลงเ <c oughs> จ้าของเก่าไปละ <c oughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเควสนี้ใหม่นะครับเขาจะรับแคทนะครับอา,อ,าอาเจ๊ผมนั่งแล้วมาโอเคเอาเลยกูนั่งละนี่ใคร มันบอกชื่อซอมาหาเราตะบูวะแล้วมึงพามันมาหาเราเนี่ยนะเขามีข้อมูลเ้ยข้อมูลเหรอมึงแล้วเอามาเจอหน้าเราเนี่ยนะกูงยังไม่รู้จักมันเลยด้วยซ้ำว่าไงเรี้ยเราต้องการข้อมูลนะเขาอาจช่วยเราได้ใช่ ถ้าอย่างนั้นจริงก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งแต่ค่าเขาคาเก้าอี้ไหมตัวไงเจ๊หนุ่มๆทักออกมาแล้วเด็กๆนี่คือตัวอย่างท่านถามนายบอกความจริงอย่ากโกหกโอเคเจ๊อย่าหันมาทางนี้ครับ เอ่อชาวก่อนเราไปช่วยเพื่อนที่ภูเขามีคนมาช่วยพวกมันใครไม่ต้องมองออพูดอังกฤษให้ไอ้นี่ได้ยินเว้ยพูดไทยด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นแกรงแกรงอื่นตาแกละใครตีเราเออเม็กซิกันสเปเชียลฟอรสสามนี่ ความจริงมึงอยากได้ใช่ไหมมันไม่ใช่พวกแก๊งมันคือเม็กซิกันสเปเชียลฟอร์ลพบพิเศษไอ้ไม่ไดไอ้เม็กซิกันเนี่ยนะได้กูเจอกูเจอศพพวกมันตอนนี้เออคนนอกเนี่ยมันรู้ว่าลพบพิเศษเม็กซิกันมาแต่แกไม่รู้หรอานะเออบางทีเขาอาจจะอยู่ที่นั่นแกก็อยู่ที่นั่นไอ้ตูดเขารู้ได้ไงวะใครช่วยลบพิเศษเม็กซิกัน บปมันคือใครเอ่อมันพูดอังกฤษบางทีก็แปลไทยเหมือนมันนั่นแหละเอ่ออเมริกัน PMC Shadow Company อืมรับจ้างอเมริกันเรียกว่า Shadow Company เอาเว้ยลอสวาเกโรสทำงานร่วมกันกับทหารรับจ้างอะนะ ไอ้พวกงูเ้ยเห็นไหมผมบอกแล้วจะพิสูจน์ดิว่าชาร์ดูคอมมานีเนี่ยมีอยู่จริงเออ่จะให้ผมพิสูจน์ยังไงแล้วแกพิสูจน์เดย์ไปล้วงกระเป๋ากางเกงที่ก้นผมครับผมอยากโดนจับก้นเจ๊ไม่ใช่ตรงนั้นครับนั่นคือเออ โอเคถูก no? ต้องแล้วน mm. ั่นอะไรอ่ะก็ไอ้นี่ไงแพทของชาโด้คอมบันดีไงนั่นแหละึใครเป็นหัวหน้าชาโด้คอมบันดีบอกชื Section ่อมาอเลฮันโดฟิลิปเกรฟดิกูบอกโกดเดียววะฟิลิปเกรฟจัดไปฟฟิิลปเกรฟิลิปเกรฟ ฟิลครับชอบชื่อนี้ว่ะเกร็บสุสานนะครับฟิลเต็มเต็มสุสานคนนี้ไอ้เกรฟเนี่ยเขาต้องการอะไรพวกเรามาตามหามิสไซล์ครับอ่าอ่ะคูตามมาหามาตามหามิสไซล์เขาต้องการมิสไซล์ที่คุณเอ่อเคลื่อนย้ายอยู่มันรู้ได้ไงวะ อย่าเชื่อเาไปากมึงไม่ได้บอกอะไรกูเลยไม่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 อย่าทำอย่างนั้นนะผมไม่อยากตายเด้เวลาไปเยี่ยมเพื่อนมึงแล้วเ้ยสวยงามทำได้ดีไปทำงานกันไปยืนขึ้นอึ๊บตะคิวกินเลย โอ้โหสามคนเลยเหรอวะเยระแล้วคนที่สี่ไปดีกว่าสี่คือซีนะครับแกอยู่นี่นะเป็นตัวประกันอยู่นี่แหละอย่าไปที่อื่นนะโอเคปะครับครับเดี๋ยวเวลาไปแล้วมึงผักกูเดี๋ยวเจอกันเอ้ยหูเทาจะยุ่งยากนะรู้ไหมต้องให้เอลซิอมเบตัดสินใจเองได้ครับดีเอโก้ มาเถอะคือกูเดือนอยู่ทางนี้ครับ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 เฮ็ดเฮ้าหัวลอสวัตเกอโรสแม่งเคลื่อนไหวเร็วมากฉันจะไปเพนเฮ้าพบที่นอมเบรเมื่อไหร่ผมจะได้พบเจล่ะก็เจอกันอยู่นี่ไงเนี่ยมึงไม่รู้อ่ะ ฉันรู้สึกว่าเอลซินโนเบ่เนี่ยจะสนใจที่จะคุยกับนายเป็นพิเศษเอ้ยยาเอตัวเองจะรออยู่นี่ไอเสบ,บูออกไปอย่าให้มันเ,เดินไปทั่วนะครับใครวะไอค่ได้้ยมัมันหลวงกลผมยังไม่ชีวิตอยู่หรอเลนโดนายด้วยเหรอเพื่อน เอลซินอมเบอยู่ในเพนท์เฮาส์ชั้นสเราต้องการซีการ์ดเอโกมีมันเอานี้ไปป้าเอ้ยมีสปริงนี่ว่ะเอานี้ทำไมอะไปซะกลุ่มแก๊งมันไม่ชอบให้ใครเห็นหน้ากันไดเช็คโอเคชัดเจน1 6โกดเราเข้าอยู่เราอยู่ข้างในแล้วเอลซินอมอยู่ในเพนเฮาสชั้นสาม ลิบริบสั้นสุดแต่ไปดูคีการ์ดกับไอ้ดีเอโกก่อนเห็นอะไรไหมผู้หมวดกาดเต็มเลยนะระวังด้วยแล้วที่โรถมีอะไรอ่ะไม่รู้เว้ยอาเอลซินอมเบเราเอาตัวมันมาเลิกกัน พอก่อนเราสำรวจไปแล้วคราวนี้กูมานี่ดีกว่า,วาโอเคครับเต็มเลยอะแขกรับเชิญโอเคมาเอ้ยหิวข้าวจังเลยเว้ย <c oughs> ชชเชฟเชฟไปไหนวะเก็บ ได้ขวานแล้วใช้เรียกความสนใจพวกกากดกูได้มีดมาด้วยดีเลยนั่นแหละจะช่วยให้นายสเตลได้ดีมาอาก่อนไปลงรถแล้วตันวะเอาองไงแล้วกันศูนย์เก้าหนึ่ง <c oughs> <c oughs> อ๋อเลฮันโดนี่คือไม่ห่างเอาเลยนะเป็นห่วงเป็นห่วงโอเคครับทางขึ้น่ะฮะมีกาดเฝ้าอืมอะไรอ่ะอ๋อเราเดินไปทั่วได้นะเก๋งอ่านั่นทางไปอู่เดี๋ยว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 ดเพื่อนเพื่อน เก่งเอาออกเลยเฮ้ไม่มีอะไรครับเทคสองพุ่มกับสั่งพุ่มกับสั่งเทคสองเอกไปแดก a <c oughs> อ้ห <c oughs> ัวแหลนี่สเตลแล้วเหรอเนี่ยพหนุ เก็บเปียงแล้วก็คอร์ดโบ์เวิร์กตอนปืนนี่คือทิ้งหมดเลยแหละครับไม่ใช่ได้อยู่ได้อยู่นี่เออสวยครับสวยโอ้รวยเหลือเ,ลเกินนะ

เพศแครเลียมีเกาะด้วยโอเคสวยในบอดี้มันมีอะไรโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว,ลวใช่ไหมผมได้คีการม์มาแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคครับนี่แล้ววะทำไมปืนมันสวยจังวะ เดาคือชั้นสามถูกต้องโอ้โหไปแล้วกูเอาอูพัพนมึงอยู่สกายเลยไม่ทำอะไรหน่อยเหรอชั้นสามไปทางไหนวะเนี่ยต้องขึ้นลิฟต์ไอ้นี่รหัสแล้ววะตั้งมันกูมไม่อยากได้ออ หัวแตกไปหนึ่งให้ <hã> ลิฟแม่งเลยอะไรฮันโดมาบรรจุเดินมันเดินหนีเราไปละดาว <sm all> ลงสอง <sm all> บรรจุอะไรฮันโดมาเร็วๆ <sm all> ไปละ <sm all> ต้องการคีย์การ์ดดาวก็คีย์การ์ด เอาให้หมดบ้านเลยดีไหมมานี่ดิอีการ์สอยู่ที่ไหนสักแห่งไม่มีเสียงตีนอีการ์สอยู่ที่ไหนสักแห่งอ๋พอพ่บ้าเอ้ยเอาลูกฟองมาหนี้เดาอันตุ สเตลไม่ม e ีอย <át> ู่จร <If S 2> ิงตุกต่อมาเลยมึงโอ้มาอุพันช่วยผมด้วยครับได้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 ต้องเจอเลยเจอลิฟต์ไปลิฟต์ไปลิฟต์ระเบิดภูพันระเบิดระเบิดเข้าลิฟต์แล้วกูภูพันมานี่บรรจุสเตลไม่ได้ด้วยเรามันเป็นยังไงวะไอ้เกมนี้อ่ะกูไปแล้วนะ มาเลยไปกันต้องกดไหมต้องกดไหมเอาละไม่ต้องกดหรอวครับดูไรเฮียเอาไงดีว่าเออว่า ผม <laughs> พูดว่าอะไรวะอ <c oughs> อกไปไม่เอาหรือเอาดีวะลูกสองก็มันนะทางไหนตาบอะเซเนกแคมครับครับครับฮึ้มเฮ่เจมส์มูเฮลชื่อว่ารเี้ ปินนมเบ้นี่ไง We have to go now เราต้องไปแล้วไปกันไปไหนวะ no <fucking> way. วนเวเน่อะไรอผู้หญิงข้างล่างอ่ะวาเลเรียเธอคือเอลซินอมบบ้วาเลเรียนะแน่ใจอะเพื่อนใช่ต้องไปล้เกรฟินนอมเบเป็นผู้หญิง เช็ครถทราบโอเคไปจับเป็นกันหนึ่งสองปัญโจยิง่อยผู้กองผู้พันปุดรถยนต์แล้วร่วงิบท้ายแล้ววิ่งมาเ้ปัญโจแปงเกาะหนักเธอไปข้างนอกแล้วตรงไหนวะ อ๋อมาเลยมึงพุกเข่าลงแค่ชแคปเจอร์มานี่เลยอีเจเอลซินนอมเบลฉันชื่อว่าเลเรียยาเนียนจังเลยนะอฉันอยู่ทุกที่เหล่ทหารดีมากเราก็อยู่ทุกที่เหมือนกันไป ก็เหม่งเลยผู้บ้านกูอเลฮันโดมาลุกพี่เกิดอะไรขึ้นแม่งเอ้ยผมรู้จักไม่รู้จะไปยังไงให้ตลกเลย